มาเบิ่งแอปเปิลค่ะพาแต่ทุกคนเข้าป่าเห็ด มันไม่สมบูรณ์นะคะ หล่นเบิดแล้ว FC เพิ่นว่าเก็บไอ้แอปเปิลเขียวไปกินส้มแหน่ว่าซั่นเด้ไปกินส้มมัน กับบักลิงงอนกับบักบลูเบอร์รี่นี่แหมค่ะ มันก็สุกแล้วค่ะ เห็นบ่ มันสุกแล้วค่ะอันนี้เขียวอันนี้กินได้อยู่เด้ล่ะนี่ กินส้มได้อยู่อันนี้ยังเขียวหน่อยหนึ่ง มันสุกแล้วค่ะมันออกรสหวานแล้วเนี่ย กินได้อยู่ค่ะถึงมันจะเป็นแมงจอกอะเจิมกับปาดกินเอา ดูมันก็โลน โลนมามันก็จะเป็นอย่างสี่ค่ะทุกคน เห็นไหมมันเน่าเลยค่ะเพราะว่ามันแมงเจาะข้างใน ไปเก็บผักอีตูไปแกงเห็ดก่อนค่ะ เก็บผักอีตูเก็บไอ้ ผักถั่วลันเตาน้ำค่ะ สวนผักน้อยๆของยายเจิ้ม อันนี้มันก็จะเข้าในนา ฤดูใบไม้ร่วงแล้วผักก็จะเป็นขนาดนี้ค่ะแต่ก็ได้กินไม่เป็นไร ถั่วลันเตา โอ้ยถั่วลันเตาคือดกแท้ดูพุ่นน่ะ ดกเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะ ผักอีตู เก็บผักอีตูน้ำเก็บไปถั่วลันเตาน้ำค่ะ เนี่ยถั่วลันเตา เห็นไหมคะ มีแต่ฝัก อ่อนตูนเอ็นเตนเลยค่ะ นี่ ลองตั้งกล้องก่อนก็น่ามันค่อยจะบ่ใส่ ค่ะเก็บเลย หน่วยงามดีเนาะ ได้ผักสวนครัวค่ะ ผักสลัด ผักอีตู่ใบนางรัก ถั่วลันเตา อันนั้นก็หอมค่ะ หอมที่ปลูกไว้อันนี้ได้กู้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้กินเห็นไหมคะทุกคน เราก็ไม่ต้องปลูกเยอะ เพราะว่าเราปลูกแค่ทำกินแค่เศรษฐกิจพอเพียงอะนะ กินไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายอะนะ ทำกินแค่พอกิน เราไม่ต้องเอาทิ้ง ผักอีตู่แกงเห็ด จะกินแกงเห็ดผึ้งขาลายครั้งแรกค่ะทุกคน รสชาติมันสิเป็นยังไง แต่ยายเจิ้มชิมดูแล้วนะคะ ยายเจิ้มไม่ชอบเหมือนกับเห็ดผึ้งหวานค่ะ มันสิบ่นิ่มมันจะบ่หวานเนี่ยมันเป็นกรุบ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 เฉยๆอ่ะ ผึ้งขาลายยายเจิ้มชอบเห็ดผึ้งหวานนะคะ ขาลายไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่าชิมแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายทุกคนดู ก็จะไม่ได้กินให้ทุกคนดูนะคะ เอาแต่แซ่บบ่ค่ะ ทุกคนเบิ่งไกลๆ เห็ดที่ไปเก็บได้มาเยอะๆ แล้วก็เอามานึ่งใส่ช่องฟิตไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะเห็ด บางคนเพิ่นก็สิต้ม บางคนเพิ่นก็สิเก็บใส่สดๆเลยเนาะ ที่ยายเจิมเบิ่งใน YouTube อะนะ แต่ยายเจิมนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็มันให้มันเย็นแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กิน หน้าฤดูไม่มีเห็ดนะคะ นี่คือวิธีถนอมอาหารในต่างแดนของยายเจิมนะคะ